Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
I become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. I become so numb. I become so numb.
สวัสดีครับ พบกับ Mcford Channel นะครับ วันนี้นะ ก็เรียกว่านะครับจะพามาชมนะครับ รุ่นยอดนิยมหรือว่ารุ่นขายดีของเรานะครับ DBL XLT นะครับจะมีด้วยกัน 2 รุ่นก็คือรุ่นเกียร์ manual และเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ manual จะอยู่ที่ราคา 889,000 บาทนะ แล้วก็เกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้แม็กจะพามาชมนะครับว่า แต่งกันแล้วอ่ะหน้าตาจะแตกต่างกันยังไง ต้องบอกว่า 2 คันนี้สีเดียวกันนะสีเทาดำนะครับ แต่ว่าจะมีความต่างอยู่คือการแต่งของเขาอยู่ที่ลูกค้าชอบนั่นแหละครับที่เวลาเรานำเสนอคลิปออกไปเนี่ยคือต้องการให้ลูกค้าเห็นว่า Ford Next Gen Ranger ปี 2022 มีความหลากหลายในการแต่งนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแต่งเหมือนคนอื่นเขาเราชอบแบบไหนเราแต่งแบบนั้นนะครับ <coughs> ซึ่ง 2 ตัวนี้มีความต่างแน่นอน เดี๋ยววันนี้จะพามาชมกันนะครับคันด้านหลังนะ ต้องบอกก่อนว่านี่คือ Single Turbo นะ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับ เครื่อง 2.0 นะ เดี๋ยวจะพามาชมเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลย ด้านซ้ายมือนะครับ นี่คือตัว XLT ซึ่งเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ Front FORD นะครับ หรือเรียกกันว่ากระจังหน้า Raptor นั่นเอง พร้อมกับไฟ LED ทั้ง 3 ดวงนะครับ สีส้ม ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ อันนี้ลูกแม็กแจ้งตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาว ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับมาที่ไฟนะครับ ไฟข้างเป็นไฟ Multi Reflector LED นั่นเองนะครับจะมีนะครับเส้น Daytime Running Light นะ หล่อๆแบบนี้นะ จะส่องสว่างต่อเมื่อเราสตาร์ทรถนะครับอันนี้ก็คือต้องบอกว่า ทำให้รถด้านหลังมองเห็นเราได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมกับไฟสูงไฟต่ำมาให้นะ แต่ว่าคันนี้ที่บอกว่าพอดูแล้วรถมันมีมิติ เพราะว่าเราใส่ครอบไฟหน้ามา อย่างที่บอกอะของแต่งเราเยอะครับตอนนี้มาแล้วนะครับ โลโก้สัญลักษณ์ Ranger สีแดงอันนี้คือตรงรุ่นของเขาเลยนะครับก็จะได้ ครอบไฟหน้าหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับอ่ะมากันที่กันชนหน้านะครับ <coughs> กันชนหน้านะครับเราติดตั้งชุดฮอกนะครับชุดฮอกนี่คือชุดฮอกนะครับที่เราเรียกกันว่าชุดฮอกเพราะว่า เขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดแต่งสำเร็จรูปของเขามาเลยนะครับ นี่เราครอบกระจังหน้าเข้าไป ทั้งชิ้นเลยนะ ด้านหน้านะครับจะมีนะเหมือนเป็นกันแคร้งนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดสีดำนะครับอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ถ้าไม่ชอบสีนี้ก็เลือกเป็นสีดำล้วนเลยก็ได้นะครับพร้อมกับจะมีไฟ LED นะครับ ส่องสว่างทั้งสองข้างนะข้างละ4ดวง นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยไฟตัดหมอกครับเพราะนี่คือรุ่น XLT เรามีไฟตัดหมอกพร้อมกรอบนะหรือเรียกครอบนะครับสีโครเมียม หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค นะครับ มาที่ด้านบนนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ คันนี้ลูกค้าเลือกสีเดียวกับตัวรถนะครับก็จะเป็นสีดำนะสีดำเงาตัดสี เทานั่นเองนะครับจะมีสัญลักษณ์โลโก้ม้ามาแตงเป็นสีเทาเหมือนกันอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น ม้า แรดหรือว่ากระทิงนะครับตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับก็ติดสกู๊ปทรงฟิตอย่างหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเอาที่ลูกค้าชอบเลยนะครับมาที่แก้มข้าง หรือ ซุ้มล้อก่อนซุ้มล้อนะครับซุ้มล้ออย่างที่แม็กบอกไปนี่คือชุดฮอกซุ้มล้อเขาจะมาเป็น ในขนาด6นิ้วนะแบบเรียบนะครับพร้อมกับจะมีสัญลักษณ์สีแดงๆแบบนี้นะ ถ้าเห็นไม่ต้องแปลกใจนี่คือชุดฮอกครับหล่อๆแบบนี้เลยอันนี้ก็จะมาพร้อมนะครับ แม็กนะแม็กของฮอปนะครับแม็กกับยางนะครับของซูแม็กนะครับแม็กจะเป็นของฮอปนั่นเองนะครับซีรีส์ยางนะตัวนี้นะเดี๋ยวแม็กดูให้นะครับ265 60นะครับ R18 นะครับแม็กขอบ18นั่นเองนะครับเอียงคอกันนิดนึงนะครับมองไม่ค่อยเห็น นะครับก็จะได้แม็กฮอปหล่อๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับยางซูแม็กนะฮะขอบ18หล่อๆแบบนี้เลยนะครับมาที่แก้มข้างนะอย่างที่บอกนี่คือซิงเกิลเทอร์โบหรือเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้เทอร์โบนะพร้อมกับตัด ขอบสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับกระจกนะกระจกตัวนี้จะสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้านะพร้อมกับ ไฟ ไฟสีส้ม LED นั่นเองนะไฟเลี้ยวนะ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไม่พูดถึงไม่ได้ตัวนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มออปชันได้นะครับซื้อติดตั้งกล้อง360องศาเพิ่มได้นะครับ ติดได้ทั้งคู่เลยทั้งสองคันเลยนะครับอันนี้หล่อๆเลย มาที่เบ้ามือจับนะครับเบ้ามือจับนะครับก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ Ranger เหมือนกันนะครับก็ ต้องบอกว่ากันรอยเลยกันแหวนกันกระแทกกับกันเล็บของลูกค้าเองนะครับก็ติดตั้งไปก็ดีครับทำให้รถไม่มีรอยนั่นเองนะครับ อ่ะฟิล์มเราติดแล้วนะครับด้านบน ก็ติดกันสาดนะครับของ ทั้ง4ประตูเลยนะครับจะมีโลโก้ Ranger อยู่นะครับมาที่บันไดข้างนะครับบันไดข้างก็ มาจากโรงงานเลยนะครับมาจากโรงงานกันเลยทีเดียวนี่คือบันไดข้างเดิมๆนะครับลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะลูกค้าท่านไหนชอบจะเป็นของ Outlander หรือ Hummer ก็จะใส่กันชนบันไดข้างเหล็กก็เอาที่ชอบนะครับอ่ะ คันนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือ ฝาครอบถังน้ำมันนะครับฝาครอบถังน้ำมันลูกค้าสามารถเลือกที่จะติดได้หรือไม่ติดก็ได้เอาที่ชอบนะครับอันนี้ลูกค้าก็ติดฝาครอบไปก็ น้องๆเด็กปั๊มก็สามารถเปิดได้โดยเราไม่ต้องห่วงนะว่าน้องๆจะใส่แหวนหรืออะไรทำให้รถมีรอยนะครับก็โอเคปลอดภัยนะครับ กันรอยนะครับด้านบนนี้นะ กันรอย ก็จะมีรูน็อตใส่ให้นะครับเพราะว่าเราอ่ะไม่ต้องเจาะนะครับเราสามารถแกะมันออกมานะครับแล้วก็ติดตั้ง roll bar ไปได้เลยนะครับก็ลูกค้าท่านไหนชอบนะครับก็ติดไปเลยเพราะว่ามันไม่มีผลกับตัวรถอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรามีกันรอยมาให้นะครับตัวนี้อ่ะมาที่ด้านหลัง อย่างที่บอกไปนี่คือ Ford Next Gen Ranger ปี 2022 นะครับเราได้นำโช้คอัพด้านหลังนะครับแยกตัวออกมาจากเชสซี่นะหรือแยกตัวออกมาจากตัวถังนะครับทำให้นะครับ ความสมดุลในการขับขี่ สภาพบนท้องถนนนะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเรียกว่ามากๆเลยทีเดียวดังนั้นทำให้ ลูกค้าที่ชอบใน Ford นะครับหรือว่ารักใน Ford ก็จะสนุกกับการขับขี่ Ford Next Gen นั่นเองนะครับอ่ะ บันไดข้างนะครับอีกแล้วนะครับ แต่ว่านี่จะอยู่ด้านหลังเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องเหยียบยางขึ้นไปแล้วนะ ไม่ต้องเวลาเคย ประสบปัญหาใช่ไหมครับเหยียบยางขึ้นไปแล้ว รถของเราเนี่ย ลุยโคลนมาหรือลุยดินแดงมาดังนั้นเวลาเหยียบขึ้นไปหยิบของหรือว่าจะปีนขึ้นไป มันทำให้เราล้มเพราะเราลื่นนะครับอันเนี้ยมีที่ฟอร์ดของเรานะรับน้ำหนักได้100 กิโลเลยนะครับอันนี้นะ ไฟนะครับไฟของเรายังเป็นไฟหลอดไฮโดรเจนอยู่นะแต่ว่าความคมของเราเพราะว่าเราใส่ครอบหน้าเราครอบหลังเราครอบ ไฟท้ายให้ด้วยดังนั้นตรงรุ่นแน่นอนนะครับว่าลูกค้าไม่ต้องกลัวนี่คือติดตั้งมาจากศูนย์บริการของเราเลยนั่นเองนะครับมาที่ฝาท้ายกับ กระบะฝาท้ายเปิดกระบะด้านท้ายนะครับก็จะมีไฟนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะเราไม่ได้อยู่ที่บนหลังคานะเราจะไปอยู่ที่มือเปิดนะฝาท้ายนะครับพร้อมกับโลโก้ Ford นะครับสีน้ำเงินตัดสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยแต่นะครับเรามีกล้องมองหลังให้ด้วยตัวนี้นะครับนี่คือรุ่น XLT นะครับที่มีกล้องมองหลังพร้อมกับ เขาเรียกว่าตัวกะระยะนะครับจากกล้องมองหลังนะเรามีให้นะ ลูกค้าบางคนอ่ะ บอกว่าพี่ไม่ติดเซ็นเซอร์เหรอเพราะว่าตัวเนี้ยจริงๆอ่ะถ้ารุ่นแต่ก่อนอ่ะ บางตัวจะมีเซ็นเซอร์ถูกไหมลูกค้าไปติดเพิ่มแต่ตัวเนี้ยลูกค้าไม่ต้องมีเซ็นเซอร์ลูกค้าก็กะระยะได้เพราะว่าเราจะมีเส้นกะระยะของกล้องมองหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับดังนั้นกล้องมองหลังใช้งานได้ดีเยี่ยมแน่นอนนะครับอ่ะมาที่ กันชนท้ายนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแต่ว่าจะมี ตัดสีดำเข้ามานะทำให้ เวลาการเหยียบนะครับหรือว่าเวลาฝนตกอะไรนะก็จะระบายน้ำได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับพร้อมกับไฟนะไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนทั้งสองข้างนี้เราติด แผ่นป้ายทะเบียนนะครับฟอร์ดพระประแดงนะครับอันนี้นะก็ลูกค้าท่านไหนที่สะดวกหรืออยู่ใกล้ๆนะแนะนำเชิญชวนเข้ามาดูรถที่สาขาฟอร์ดพระประแดงได้นะครับอ่ะ ด้านล่างนะครับเราก็จะมี ยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ให้ทุกตัวอยู่แล้วนะ อ่ะอันนี้อยากโชว์นิดนึงนี่ นะครับก็จะดูง่ายๆอ่ะ XLT สีโครเมียมอย่างนี้คือรุ่น XLT ที่ลูกค้ากำลังมองหาก็คือตัวนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้กัน ตัวนี้นะครับก็จะมีการแตกต่างกับตัวสีเทาคัน ด้านหลังแม็กนะครับก็อย่างเช่น เห็นไหมครับว่าครอบไฟ ลูกค้าสามารถเลือกแบบที่ชอบได้นะครับครอบไฟก็จะต่างกันแล้วนะ ก็บอกแล้วฟอร์ดสนุกสนุกแน่นอนลูกค้าฟอร์ดของแต่งเยอะไม่จำเจครับอันนี้ก็จะเป็นครอบไฟตรงรุ่นของฟอร์ดเหมือนกันแต่ว่าก็เลือกได้ว่าจะแต่งแบบไหนติดแบบไหนนะครับก็ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์จะแตกต่างกันแล้วอันนี้ลูกค้าจะติดเป็นสีแดง ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นสีเทา คันนี้ก็ลูกค้าจะเน้นสีแดงโทนสีแดงจากนั้นทำให้รถอ่ะดูดุคันนี้ดูดุนะคันนู้นก็จะดู เรียบๆดูเท่ๆนะครับคันนี้จะดูดุนะครับมาด้วยโลโก้สีแดงนั่นเองนะครับแล้วก็ที่แตกต่างกันอีกก็คือ roll bar เหล็กนะครับ roll bar เหล็กนะอันนี้เป็นแขนยาวนะ roll bar แขนยาวๆถึงด้านหลังเลยนะครับเราไม่ได้ทำการเจาะแต่อย่างใดนะเราเปิดนะครับ เงี้ยตัวที่แม็กบอกนะครับแล้วก็ไขน็อตลงไปเลยนะครับสามารถติดตั้ง roll bar ได้โดยที่ไม่ต้องเจาะนะตัวนี้เป็นของ GT Outlander เหล็กนะ เหล็กทั้งชิ้นนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับบรรทุกของได้จริงนะครับและที่แตกต่างกันอีกนะครับก็จะเป็นราวหลังคานะครับตัวนี้ราวหลังคาจะแตกต่างกันเห็นไหมครับ ตัวนี้เราติดราวหลังคาเพิ่มนะครับนี่คือรุ่น XLT นะบอกก่อนไม่ใช่ Wildtrak นะนี่คือรุ่น XLT ที่ติดราวหลังคาเพิ่มดังนั้น เราไม่ได้เจาะลงไปนะครับเพื่อนๆติดเพื่อความสวยงามนะอย่าไปบรรทุกของมันจะหักเอานะครับก็นี่ได้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับก็จะใส่กันศาสตร์มา เบ้ากันรอยมานะครับ เหมือนกันนะบันไดเดิมๆจากโรงงานมาเหมือนกันนะครับ ก็จะแตกต่างกันที่แม็ก ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 16 นะครับ ยางของเลนโซ่นะ หรือเรียกกันคุ้นปากว่าลายหยดน้ำนั่นเองนะ ลูกค้าใส่กันเยอะมาก4คูณ4เห็นไหมแม็กขอบ 16 เลนของเลนโซ่นะครับ ก็เอาที่ลูกค้าชอบนะครับ นี่คือความแตกต่างนะ แล้วก็มาด้านหน้าคือ สกู๊ป ฝั่งซ้ายจะเป็น ม้ามาแตง ฝั่งนี้จะเป็นแรดสีแดงนะครับ สกู๊ปทรงฟิตสีแดงตัดสีเทานะครับ แล้วก็โลโก้ Ford ฟอนต์ FORD สีแดงนะครับตัดสีดำอย่างนี้นะ แต่ตัวนี้จะไม่ได้ใส่กันชนหน้าฮอกนะครับ อย่างที่แม็กแจ้งลูกค้าตั้งแต่ต้นคลิปว่า นี่คือรุ่น XLT ที่ลูกค้าสามารถสนุกกับการแต่งได้ โดยที่เราไม่ต้องเหมือนใครนะครับ ของแต่งเรามีเข้ามาเรื่อยๆ ของแต่งมีเยอะนะครับทำให้นะครับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น XL Plus XLT Wildtrak นะครับ ที่เป็นเจนเรียกว่าเพื่อนๆที่ชอบแนวรถกระบะนะครับ สามารถแต่งได้ เพราะว่าด้วยตัวรถที่มีขนาดใหญ่นะครับทำให้ สรีระนะครับของเขาบรรทุกของได้ดีขึ้นนะครับ ระบบความปลอดภัยดีขึ้นนะครับ ระบบเกียร์ดีขึ้นนะ ระบบการขับขี่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆที่กำลังมองหารถ DBL XLT สนุกแน่นอนครับ ยังไงวันนี้แม็กฝากนะครับ ฝั่งซ้ายมาแตงนะสีเทา ฝั่งขวา แรดสีแดงนะครับ สีเทาเหมือนกันนะครับ ไว้ด้วยยังไงฝากเพจไว้หน่อยนะแล้วก็ฝากช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ Mcford Channel นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ เพจนะครับ Ford Ford ป้ายแดง by Mac จัดให้นะแล้วก็เบอร์โทร 082 002 0511 ยังไงวันนี้ฝาก DBL XLT 2 คันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวคันไหน เดี๋ยวจะพาไปชมต้องบอกว่า น่าจะถูกใจเพื่อนๆอยู่แล้วนะ คลิปนี้ สายรถแต่งชอบใจแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วครับ คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ